อ้าวอัปเดตสต็อกอีกแล้วนะครับโค้งสุดท้ายก่อนสงกรานต์นะอ้าวฟอร์ดแสนเก้า Escape แสนเก้า Civic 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 เหลือเท่าไหร่วะ Civic สามแสนสอง นะครับ ปีหนึ่งหนึ่ง ห้าสองศูนย์ D นะครับ สี่เก้าเก้านะครับ ปีศูนย์แปด นะครับ ปีศูนย์แปด สวยๆ Civic Civic นะครับสามแสนห้า ปีหนึ่งสามนะจ๊ะ สามแสนห้ามาดูกันได้ หนึ่งจุดแปด E Volvo สี่เก้าเก้านะครับ Volvo เอส แปดศูนย์ สี่เก้าเก้า นะครับเปอร์โยเปิดประทุนสามศูนย์เจ็ดซีซียังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ เปิดประทุนนะสามศูนย์เจ็ดซีซีปีศูนย์แปดนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท จุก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  จุก นะครับจุก สาม สามแสนเท่าไหร่วะสามแสนสาม ปีหนึ่งสี่นะจ๊ะสวยๆสเปซวากอนสีดำ นะครับปีศูนย์ห้านะครับ สองสองแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าพันบาท เบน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 เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันบาท นะครับ อี สองร้อย เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ วีออส วีออสเท่าไหร่วะ วีออสสองแสนกว่าบาท สองแสนสอง นะครับ สีดำ หนึ่งจุดห้า อี นะครับสีดำ Land Rover สองแสนแปด ปีศูนย์สี่สีดำดีเซลนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับ วิโก้วิโก้นี่มีหนึ่งสามหนึ่งห้านะหนึ่งสามขายอยู่ เท่าไหร่นะ หนึ่งสามนี่ขายอยู่อ่าสองหนึ่งห้าสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ถ้าเป็นหนึ่งห้านี่ขายอยู่สองแสนเก้านะครับส่วนเบนซ์คันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ซี สองห้าศูนย์นะ ซี จี ไอ นะครับ ปี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นตัวสองห้าศูนย์นะไม่ใช่สองร้อย นะครับราคาก็เลยประมาณนี้หกแสนกว่าบาท ฮุนได ฮุนไดฮุนไดฮุนไดนี่สามแสนกว่าบาท นะครับ สามแสนสอง เบนซ์ เบนซ์ เอ ส อง เอส สามห้าศูนย์ นะครับหกเก้าเก้าเท่านั้น ปีศูนย์เจ็ดนะครับ ซันรูฟ เอ ซันรูฟนะครับแม็กสิบเก้านะซันรูฟด้วย ซันรูฟด้วยนะครับ เชฟโรเลต แคปติว่าปีหนึ่งสามนะครับ สองแสนแปด นะครับสองแสนแปดดีเซลนะดีเซล บี เอ็ม สามสองศูนย์ ไอ เอ้ยสามสองศูนย์ ดี ห้าแสน หกห้าแสนหกนะครับ สวยเดิมๆ รถตู้รถตู้ แสนกว่าบาท แสนแปด นะครับ แสนแปด ปีศูนย์ ปีศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ย มีแหลกข้างบนเรียบร้อย ใครแคมปิ้งนะไปได้เลยนะครับ โฟล์กดำหายากนะมีคันเดียวในเว็บนะ ศูนย์สอง แสนเจ็ด ศูนย์สอง สามพัน เครื่อง วี หก อ่ะสามพันสองวะเบนซิน โฟล์ค พัสซาด สี่หมื่นเก้าออโต้ขับได้ปกติ แจ๊ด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 สองหกเก้าสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท สวยๆเดิมๆออโต้นะออโต้ออโต้หมดเลย ฟอร์ด เฟียต้าออโต้เหมือนกัน ปีหนึ่งสาม นะครับปีหนึ่งสาม แสนแปด นะครับแสนแปด ปีหนึ่งสามแสนแปด คันนี้ก็แสนแปดเก้าปีหนึ่งสอง นิสสัน อเมร่า เบน เบน อี สองสามศูนย์ ปีเก้าเจ็ดเก้าแปดเนี่ยนะครับแสนเก้าเก้านะครับ รถตู้ นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ปีสิบห้านะ ปีสิบห้าเลยนะ ดีเซล นะครับ เกียร์ธรรมดา นะครับสวยๆที่อื่นขายกันหกแสนนะเราขายห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท จัดไฟแนนซ์ได้หกแสน <laughs> นะครับ มาดูกันได้ ข้างในเบาะครบเรียบร้อย เอสติมา ศูนย์สี่นะครับ สามแสนสาม เอส สองแปดศูนย์ เท่าไหร่วะ แสนเก้า คันนี้แสนสามเก้าใช่ไหม แคมรี่ แสนสามเก้า นะครับ คันนี้ปีหนึ่งสามนะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท เป็นเครื่องเบนซินนะ ซี เอ็น จี โรงงาน เบนซ์อีกคันหนึ่ง โคโรล่านะครับ เก้าหมื่นเก้า คันนี้แสนเก้าเก้านะครับ อันติส ปีหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งจุดหก อี แอล พี จี นะครับ เครื่องช่วงล่างดีหมด แสนเก้าเก้านะครับ เบนซ์คันนี้แสนสอง E สองสาม E สองสองศูนย์ นะครับ สองแสนสองนะครับ เอ้ย แสนสอง ไม่ใช่สองแสนสอง ดูกันได้ นะครับ